สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเป็นเฉลยแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่ง นะ ลองทำมาก่อนนะลูกลองทำมาก่อนนะคะทำได้ไม่ได้ยังไงมาดูกัน ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งค่ะ แก๊สชนิดหนึ่งอยู่ในกระบอกสูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะต้องเลื่อนก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรเท่าใด จึงจะทำให้แก๊สชนิดนี้มีความดันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า ถ้าพวกเราเรียนมาตลอดนะ เราจะรู้ว่ากฎของบอยง่ายจัง กฎของชาวง่ายจัง กฎของเกลูเซกง่ายจัง กฎอะโวกาโดง่ายจัง กฎรวมแก๊สง่ายจัง แต่พอมันมารวมกัน งงจังนะ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำคือพอเวลามันมารวมกัน มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นกฎของใคร นักเรียนค่อยๆดูตัวแปรไปทีละตัว แล้วก็ดูว่าตัวแปรที่กำหนดมาให้เหมาะที่จะใช้สูตรไหน จริงๆ ถ้าเขาไม่ถามมันไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันเป็นกฎของใครอะดูแค่ว่ามันต้องใช้สูตรไหนนะ อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งบรรจุอยู่ในกระบอกสูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร คือ V ถูกไหม V จะต้องเลื่อนก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น วี หนึ่ง ก้านกระบอกสูบปริมาตรเป็นเท่าไหร่เป็น วี สอง จึงจะทำให้แก๊สชนิดนี้มีความดันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า แสดงว่าความดันเดิมอ่ะคือ หนึ่ง เท่า ความดันเดิมคือ P พี หนึ่ง ก็คือ พี หนึ่ง อ่ะ แต่ พี สอง อ่ะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เท่าของ พี หนึ่ง นะคะ ดังนั้นสถานการณ์เงื่อนไขแรกก็คือเท่านี้ พี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือ นี่ วี สอง อยากรู้ แต่ พี สอง ก็คือเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของ พี หนึ่ง ดังนั้นมีแค่ V กับ P นึกไม่ออกว่า P กับ V กับ P ทำอะไรกันให้นึกถึง พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง ดังนั้น P กับ V เขาเอามาคูณกันนะคะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง อ้าว เราไม่ต้องมี T สิ เพราะเขาบอกว่า เพราะเขาไม่ได้ให้อะไร T มาเลย แสดงว่าถ้าเขาไม่ได้ให้อุณหภูมิมา ไม่ได้บอกตัวเลขมา ให้เรา แอดซูมไปเลยว่ามันคงที่นะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีผลต่อโจทย์นี้นะคะ พี หนึ่ง ก็คือ พี หนึ่ง ถ้าใครงงในการใช้ตัวแปร ให้นักเรียนสมมุติเป็นเลข สมมุติ พี หนึ่ง นักเรียนสมมุติเป็นว่าหนึ่งไปก็ได้ พี หนึ่ง เป็นหนึ่งใช่ไหม พี สอง อ่ะ ความดันเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า เริ่มอ่ะเป็นหนึ่ง พี สอง เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าก็คูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไป ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เป็นเลขอย่างนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าใครไม่ถนัดใช้ตัวแปรนะคะ วี หนึ่ง คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร คูณ หนึ่งจุดห้า ลิตร นะคะ พี สอง เป็น หนึ่งจุดห้า พี หนึ่ง วี สอง อยากรู้นะคะ อยากรู้ วี สอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตร คูณ พี หนึ่ง หาร หนึ่งจุดห้า พี หนึ่ง ถ้าสมมติเมื่อกี้ใครสมมติเป็นตัวเลขเนาะ พี หนึ่ง คือหนึ่ง อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย มันก็เหมือนกัน แต่ถ้าใครสมมติเป็นตัวแปรแบบนี้นะคะ มันก็แค่ตัดตัด ก็จะได้เป็น หนึ่ง ลิตร นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร นั่นเอง นะ ข้อหนึ่ง ง่ายๆ ต่อไปข้อสอง ข้อสอง ปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี มีแก๊สบรรจุอยู่ในถังขนาดเท่านี้ที่ความดัน สามร้อย บาร์ จะสามารถเติมแก๊สให้กับรถยนต์ที่มีถังขนาด เจ็ดสิบ ลิตร อันนี้คือถังรถยนต์นะ ที่ให้มีความดันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ได้กี่คัน โดยความดันสุดท้ายของแก๊สต้องไม่น้อยกว่าความดันในถังของรถยนต์ ธรรมชาติของการเติมแก๊สอะค่ะ นักเรียนก็จะ จะ จะเติมจากที่ที่มีความดันมากไปยังที่ที่มีความดันน้อย ทีเนี้ยโดยปกติอะค่ะในรถอะมันแก๊สจะหมดเนาะ มันก็จะมีความดันน้อยกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่สามารถเอาแก๊สทั้งหมดในถังอะค่ะใส่ไปให้ในรถจนหมด โดย โดยในแก๊สว่างเปล่าโบเบเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะคะ เขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขมาว่าความดันสุดท้ายของแก๊สในถังจะต้องไม่น้อยกว่าความดันของถังแก๊สรถยนต์นะคะ ดังนั้นตรงเนี้ยข้อเนี้ยงงนะ ข้อเนี้ยจะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถังแก๊สอารมณ์เหมือนปั๊มน้ำมันอะแต่มันเป็นปั๊มแก๊สนะ แก๊ส ปั๊มแก๊ส ถังแก๊สเนี่ยมี อ่ะ เขียนรูปก็ได้ ถังแก๊สเนี่ยมี มีขนาดเท่านี้ หนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบ ยกกำลังสี่ลิตร อันนี้คือปริมาตร ความดัน สามร้อย บาร์ ความดัน สามร้อย บาร์ แล้วมันอ่ะจะต้องปล่อยไปให้กับรถอะ รถตุกๆอะ รถใดๆก็ตามอะ <laughs> ทำไมครูเรียกรถตุกๆ ดูสภาพรถครู ให้กับรถอะ รถหนึ่งคัน สองคัน สามคันว่าไป ซึ่งรถคันเนี้ย รถคันเนี้ย ความดันที่รับได้อะ ที่แก๊สรับได้อะ คือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ ความดันที่รับได้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ โอเคไหม ทีนี้เขาก็อยากรู้ว่า อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์นี่ก็คือความดัน ใช่ไหม ซึ่งถังอ่ะ มันก็มีปริมาตรอยู่แค่ เจ็ดสิบ ลิตร ด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเราอ่ะไม่ เราอ่ะจะไม่ใช้ เจ็ดสิบ ลิตร อันเนี้ยตั้งแต่แรก เราแค่รู้ไว้ว่ามันมี มันมี เจ็ดสิบ ลิตร มันในแต่ละหนึ่งคันอ่ะ มันมี เจ็ดสิบ ลิตร แต่สิ่งที่ครูอยากให้พวกเราสังเกตคือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะตรงเนี้ย ความดัน สามร้อย บาร์ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเอาไปถ่ายเทให้กับรถความดันน้อยลง ดังนั้นเมื่อความดันน้อยลงเราคิดตามเซนได้เลย ปริมาตรมันก็ต้องเป็นยังไง ปริมาตรมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม ปริมาตรมันก็ต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเอาแก๊สตรงเนี้ยไปขยายปริมาตรนะ ลดความดันให้เหลือเท่านี้ มันจะได้ปริมาตรมหาศาลมากเลย ปริมาตรส่วนเกินที่รับไม่ได้ในถังเนี้ย มันจะถูกถ่ายเทออกไปเติมให้ยังรถคันอื่นๆ สิ่งที่เราต้องทำก็ดูว่าแก๊สส่วนเกินตรงเนี้ยมันไปเติมให้รถอะได้กี่คัน ถ้ารถแต่ละคันเติมได้ เจ็ดสิบ ลิตรนะคะ โอเค ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องคำนวณปริมาตรแก๊สที่ถูกปล่อยออกไปก่อนว่ามันจะต้องเป็นเท่าไหร่ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง พี หนึ่ง วี หนึ่ง คือของถังแก๊สนะ ความดันคือ สามร้อย บาร์ วี หนึ่ง คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ลิตร พี สอง คือความดันที่เราจะเอาไปใส่ในรถยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ แต่เราไม่รู้ว่าถ้ามันปล่อยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ เราจะได้ปริมาตรแก๊สทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้เรายังไม่รู้ เราก็ใส่ไป วี สอง เอาจริงๆป่ะนักเรียนรู้ เลขมันง่ายมากเลยอะ ถ้า สามร้อย ปริมาตรเป็นเท่านี้ ดังนั้นถ้าความดันน้อยลง ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดันเป็นยังไง ความดันเพิ่มขึ้น ปริมาตรน้อยลงถูกไหม แล้วถ้าความดันน้อยลงปริมาตรก็เพิ่มขึ้น อันเนี้ยความดันมันน้อยลงครึ่งหนึ่ง ปริมาตรมันก็ต้องเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่ง ไม่เชื่อลองคิดเลขนะคะ วี สอง ก็จะเท่ากับนี่ไง เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ย้าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สามร้อย เหลือ สอง นี่ไง สองคูณ ก็จะได้เป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ลิตร ตรงเนี้ยคือปริมาตรทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าเอาไปใส่ในรถ แต่เรายังไม่ได้เอาไปใส่เนอะไหม เราแค่คิดไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในรถอะ แก๊สมันจะขยายตัวได้เป็นปริมาตรเท่านี้ ทีนี้ในถังเก็บ ในถังเก็บมันจะ ในถังเก็บแก๊ส ในถังเก็บแก๊สอะ ในปั๊มแก๊สอะ มันมีปริมาตรได้อยู่เท่านี้เองอะ ดังนั้นแปลว่าปริมาตรส่วนเกินเมื่อความดันมันลดลงมันมีปริมาตรอยู่เท่านี้ เราก็จะหาว่าแสดงว่าปริมาตรส่วนเกินที่จะต้องไปเติมให้รถอะมันจะเป็นเท่าไหร่ มันไม่มีทางเติมทั้งหมดสองนี้ได้นะ มันไม่มีทางเอาแก๊สออกมาจนทำให้ถังแก๊สตรงนี้เป็นสุญญากาศได้อะ ไม่มีทางนะคะ มันก็จะยังคงเหลืออันเดิมปริมาตรเดิมไว้นะคะ ปริมาตรเดิมก็จะยังเหลือไว้ในถัง เพราะถ้าสมมติว่ามันเหลือปริมาตรเดิมไว้คือหนึ่งคูณสิบยกกำลังสี่ตรงนั้นน่ะ ก็คือมันปล่อยโดนปล่อยความดันมาจนความดันมันเบาบางลงแล้วนะคะ ความดันมันน้อยลงอ่ะ ความดันจากสามร้อยบาร์เหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์แล้ว มันก็ยังเติมมาให้ลดเติมให้ลดได้จนกระทั่งความดันมันน้อยลงในระดับนั้น แต่ถ้าความดันมันน้อยกว่านั้น มันจะไม่สามารถส่งออกมายังรถยนต์ได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะหาปริมาตรส่วนเกินที่จะเติมให้ในรถนะคะ ก็จะเป็นสองตรงเนี้ยลบกับปริมาตรของของถังในปั๊มแก๊สนะคะ สองลบหนึ่งครูไม่ต้องตั้งให้ก็ได้มั้ง มันก็จะเหลือ มันก็จะเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ลิตรนะคะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าใครไม่ได้ฟังจะงงแน่เลย ถ้าใครเปิดแค่รูปดูแล้วไม่ได้ฟังครูอธิบายจะงงแน่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแก๊สที่เติมให้รถยนต์ได้ เออ แก๊สที่เติมได้ คือเท่านี้เขาถามว่าเติมได้กี่คัน หนึ่งคัน หนึ่งคัน เติมเจ็ดสิบลิตร นะคะ ก็จะตัด ตัด ก็จะได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คัน นะคะ ก็จะเติมให้ได้ประมาณเนี้ย ร้อย ร้อยสี่สิบสอง คัน มันอาจจะเป็นทศนิยมนิดหน่อย แต่มันไม่เต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อ่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คัน นะคะ โอเคไหม พอได้ไหม ข้อนี้ยาก ยอมรับเลยว่าข้อนี้ยากนะคะ ต่อไปขอแถมอีกข้อหนึ่ง ข้อสาม ข้อสามบอกว่าขวดน้ำพลาสติก บรรจุน้ำร้อนครึ่งหนึ่งแล้วปิดฝา เมื่อวางไว้จนมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้องพบว่าขวดเบี้ยว คิดว่าเพราะอะไร เอาน้ำนะ เอาน้ำอุณหภูมิน้ำ น้ำร้อนนะ ใส่ไว้ในขวดแล้วปิดฝา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคืออากาศตรงนั้นอะ มันก็ร้อนถูกไหม อุณหภูมิมันสูงขึ้นไง อุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิ อุณหภูมิสูงขึ้น ความดันก็เพิ่มขึ้น ทีนี้พอเวลามัน พอเวลามันอุณหภูมิมันต่ำลงเข้าสู่อุณหภูมิห้องอะค่ะ ความดันมันก็จะลดลงด้วย ดังนั้นเมื่อความดันลดลงมันก็จะ มันก็จะทำให้ มันจะทำให้อากาศอะค่ะ โดนยุบยุบยุบลงมา อากาศมันโดนบีบบีบบีบลงมา ทำให้ขวดมันบุบลงนะคะ สรุปก็คือเมื่ออุณหภูมิลดลง เมื่อ อุณหภูมิลดลง ความดันใน ในขวดนะ ความดันในขวด ก็จะน้อยกว่า ความดันบรรยากาศ งงไหมเนี่ย ความดันในขวด คือความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับความดันเป็นดังนี้ ถ้าอุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูง ความดันก็สูงตามไปด้วย เราอะใส่ตอนน้ำร้อน ใส่ตอนอุณหภูมิสูงถูกต้องไหม ทีนี้พออุณหภูมิมันลดลง พออุณหภูมิมันลดลง ความดันมันก็ลดลงตามไปด้วย อันเนี้ย P ในขวดน้อยกว่าความดันบรรยากาศหมายถึงตอนกำลังน้ำกำลังเย็นนะ โอเคไหม ทำให้ขวดเนี่ยมันยุบลง ขวดจึงยุบ เพื่ออะไร เพื่อให้ความดันมันเท่ากันกับภายนอก ขวดจึงยุบ เพื่อให้เท่ากัน เพื่อให้ความดัน ในเท่ากับนอก นะคะ ซึ่งการยุบของขวดก็จะทำให้ขวดเบี้ยวนั่นเอง ทำไมมันต้องขวดยุบอะในเมื่อความดัน ความดันกับปริมาตรมันมี ความดันกับปริมาตรมันมีความสัมพันธ์กันถูกต้องไหมนะคะ มันต้องการให้ความดันอะลดลง เมื่อความดัน เมื่อมันต้องการให้ เมื่อมันต้องการให้ความดัน ข้างนอกกับข้างในเท่ากัน มันก็ มันก็ มันก็ลดปริมาตรลงเพื่อให้ความดันมันเท่ากัน นะคะ เพราะว่าขวดมันถือว่าเป็นภาชนะที่ ปริมาตรมันเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่ใช่แบบเหล็กหรือไม่ใช่กระป๋องสเปรย์ที่ไม่สามารถ ไม่สามารถทำให้มันเปลี่ยนได้เนาะ แต่ขวดพลาสติกมันสามารถยุบได้นะคะ มันก็เลยยุบเพื่อให้ปริมาตรมันน้อยลง เพื่อส่งผลให้ความดัน ทั้งสอง ทั้งข้างในและข้างนอกขวดอะเท่ากันนั่นเองนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปหน้ามาต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ